ผมทำงานธนาคารเกษตรเนาะเราก็คิดว่าเราคงทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าจะปลดเกษียณว่างั้นแต่ทีนี้เกิดอุบัติเหตุ พนักงานยักยอกเงินของธนาคารทีนี้ธนาคารก็จะเอาผิดกับเราด้วยในฐานะที่เราตรวจงานและไม่เจอเราก็มีความรู้สึกว่าเรารับไม่ได้มันไม่เป็นธรรมต่อเราที่จะให้เราเป็นคนรับผิดชอบชดใช้เงินอันนั้นและก็มันก็หลายล้านด้วยทีนี้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราและเราไม่สมควรที่จะชดใช้ด้วยเราก็เลยลาออกแต่ว่าพอลาออกธนาคารก็ฟ้องผมนะแต่เราสู้คดีคดีเราก็ชนะพอผมออกจากธนาคารเข้ามาเป็นทนายความเป็นทนายความอยู่สักระยะหนึ่งแต่ทีนี้เราก็มาช่วยนักการเมืองเราก็ไปช่วยเขาหาเสียงแต่เราไม่มีเจตนาจะสมัครปรากฏว่าครั้งหนึ่งผู้ที่จะสมัครร่วมกับท่านเด่นเด่นตุมินานี่นะพอวันสมัครเนี่ยคุณพ่อเขาไม่ให้สมัครผู้แทนท่านเด่นเขาหันซ้ายหันขวาไม่รู้จะเอาใครเขาจับผมว่าช่วยลง ผมก็ลงยังไม่รู้อินโดอินเดียนี่นะแต่ว่าครั้งแรกที่เราสมัครผมเกือบได้นะพอหลังเลือกตั้งแพ้แล้วเนี่ยชาวบ้านมาหาใครก็ว่าไม่ได้นะต้องลงผมก็รับปากพอลงครั้งที่สองก็ลงก็ได้มาตลอดเรื่อยมา ทีนี้ไอ้ตอนที่ผมเป็นนักการเมืองนี่ทุกคนก็บอกว่าคงไม่มีใครที่จะมาแย่งเก้าอี้ผมได้หรอกคนก็บอกเขตผมนี่ไม่มีใครมาสู้ผมเลยเพราะว่าหนึ่ง เวลาว่างลงพื้นที่ตลอดข้อที่สองผมทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ได้หรอกการเข้าพบหาประชาชนทุกคนใครขยันทำได้หมด ผมซื้อรถตู้ช่วยส่งคนป่วยคนเจ็บคนตายรับ24ชั่วโมงส่งไปโรงพยาบาลนู่นข้ามจังหวัดอะไรต่อโอ้ยบางไปทั่วแล้วก็จะมีคนรับผิดชอบอยู่24ชั่วโมงที่สำนักงานผมจะจัดกลุ่มแพทย์พร้อมพยาบาลไปตรวจลงพื้นที่นะลงหน่วยตรวจในหมู่บ้านมีแพทย์มีพยาบาลผมซื้อยาดีๆมาเนี่ยโอ้ชาวบ้านชอบเพราะฉะนั้นคนยังบอกโอ้ยผมเป็นผู้แทนพอละเลิกคนอื่นมาแย่งที่ไม่ได้แล้วคือเขาพูดก็มีเหตุผล